ทุกคนเมื่อกี้เมมมันเต็มหาทุกคนนี่นี่ดอนเจดีย์ตรงไปแล้วอุทยานอุทยานมัจฉาเลี้ยวขวาฮะถ้าตรงไปนะฮะก็จะเป็นวัดป่าเลไลแต่เราจะมีป้ายเยอะเลยนะวัดไปทางขวามือเนี่ยมีวัดออมหาธาตุนะฮะพระพุทธมหาอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยทุกคนวัดแควัดเคอนะฮะฉะนั้นเราจะไปดูต้นมะขามยักษ์เนี่ยสองกิโล ต้นมะขามยักษ์วัดแค รุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมีทุกคนสองกิโลก็คือคุ้มขุนแผนจะอยู่ที่นั่นนี่คือสภาพในรูปเดี๋ยวจะไปดูตัวจริงกันอายุสองร้อย นะฮะ วัดแคมะขามยักษ์อายุกี่ร้อยปีนะจำไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวต้องไปสืบ ไปดูก่อนนะฮะรู้สึกจะเป็นโอ้ต้นมะขามยักษ์ฮะ ดังมากที่ขุนแผน นะฮะเสกเป็นตัวต่อไงทุกคนเนี่ยแมคโดนัลล์ก็มีใครผ่านมาทางนี้จาก Loft Residence จากบขส จากวาสิถีโรงแรมวาสิถีซิตี้ก็ไม่ไกลเดินมาข้ามแม่น้ำท่าจีนนะฮะ เมื่อกี้เราก็จะเจอร้านเยอะแยะมากมายฮะ ศูนย์อาหารบ้านตอไม้รีสอร์ทอุ้ยน่าสนใจทุกคน นี่ฮะ ตรงไปก็วัดป่าเลไลประมาณเก้าร้อยเมตรแล้วก็อุทยานมังกรอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยเห็นไหมฮะนี่เลยฮะธนาคารออมสินชมพูชมพูเนี่ยเนี่ยตรงนี้ฮะอุทยานมังกรไม่ไกลแต่ก่อนถึงอุทยานมังกรตรงนี้จะมีป้ายไปวัด แควัดอะไรเต็มไปหมดเลยตรงนี้ฮะคราวที่แล้วเรามาจำได้ไหมฮะเดี๋ยวจะพาไปดูทุกคนเดี๋ยวจะข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะทุกคนไป นี่ฮะอุทยานมังกรเห็นไหมมังกรตัวใหญ่ๆทุกคน เห็นไหมฮะ นี่คือถนนมาลัยแมนนะฮะแสดงว่าอุทยานมังกรไม่ไกลเลยนะฮะ แต่เราข้ามไปฝั่งนู้นนะแล้วทะลุไปสองกิโลเลยทุกคน เดินไปเรื่อยๆก่อนก่อนจะข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งนู้นนะฮะ แต่ถ้าตรงไปก็เป็นวัดป่าเลไลตรงนี้เลยตรงไปเรื่อยๆจ้ะทุกคน วัดป่าเลไลจะอยู่ซ้ายมือนี้เลยทุกคน ให้รถไปก่อนทุกคน นี่ฮะเราข้ามไปฝั่งนี้ได้เลยไม่ต้องไปแต่ถ้าขับรถต้องไปยูเทิร์นตรงนู้นนะนี่ฮะป้ายวัดแค บอกว่าวัดแคต้องไปยูเทิร์นตรงนั้นพญาต่อยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คุ้มขุนแผนก็คือวัดแคอยู่ที่นั่นเลยทุกคนนี่ฮะเราถือป้ายเห็นป้ายตรงนี้ไหมฮะนี่ฮะเก้าวัดมหามงคล ป้ายสีน้ำเงินเนี่ยฮะ นี่ฮะรถสองแถวที่มาจากในเมืองนะฮะใครจะไปวัดป่าเลไลก็นั่งสองแถวนี้ได้เลยไม่ต้องเดินนะฮะ นี่ทุกคนเห็นไหม เราเข้าซอยนี้เลยทุกคน ไม่ต้องไปยูเทิร์นนะฮะนี่ป้ายบอกว่าวัดเก้าวัดมงคลมีกี่กิโลไปวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสอง สองร้อยเมตรวัดแคหนึ่งกิโล กับอีกสองร้อยเมตรนะวัดแคแต่ตรงนั้นเขาเขียนอ๋อเขารวมยูเทิร์นด้วยนะฮะก็เป็นสองกิโล มีวัดพระลอยไป สองจุดเก้า กิโล วัดพระนอนอีกสี่กิโลไว้พระวัดพระนอนที่เป็นฝูงมัจฉาตั้งสี่กิโลเนี่ยทุกคน เดี๋ยวไปดูป้ายก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราข้ามไปอ่านนะฮะข้ามไปอ่านแล้วเราก็ไปตรงนี้เลยฮะไปหลายวัดตรงนี้เลยมุ่งหน้าแค่เฉพาะวัดแคพอ แต่ถ้าเกิดไปวัด อะไรนะ สี่กิโลน่ะอาจจะต้องคิดหนักนะฮะวัดพระนอนที่เป็นอุทยานมัจฉาฝูงปลานานาพันธุ์นะฮะเราวิ่งข้ามมาเลยทุกคน มาดูป้ายกัน นี่ครับทุกคนป้ายเห็นไหมฮะมันย้อนแสงครับทุกคน ก็จะมีวัดสารพี หนึ่งจุดเก้า กิโลวัดแค หนึ่งจุดสอง กิโลต้นมะขามยักษ์อายุพันปีฮะทุกคนวัดสัมปะซิวหลวงพ่อทองสำริดพันปีวัดสว่างอารมณ์กราบไหว้หลวงพ่อหลีบารมีสูงส่งวัดชีสุกเกษมกราบไหว้พระพุทธศักดิ์สิทธิ์อายุพันปีเหมือนกันวิหารแดงพระประธานล้ำค่าอายุเจ็ดร้อยปีวัดพระนอนมีวังมัจฉาเยอะแยะนานาพันธุ์วัดพระลอยมีพระนาคปกล้ำค่าฝูงปลานับแสนงั้นเราไปแค่วัดพระลอยพอมั้ย ใช่ไหมวัดพระนอนสี่กิโลอย่าไปเลยเราไปแค่วัดแคก่อนไปคุ้มขุนแผนไปดูเอ่อ อะไรต้นมะขามยักษ์อายุพันปีนะทุกคน นี่ฮะ เราก็เลี้ยวไปตรงถนนสมภารคงฮะทุกคนเขาเรียกตรงนี้สองร้อยเมตรก็จะถึงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุทุกคนจ๋า นี่ฮะเดินเข้ามาแล้วนะฮะทุกคนในซอยนี้ นี่ฮะทางไปนะฮะเขาบอก มีทั้งวัดพระนอนวัดพระลอย คุ้มขุนแผนวัดแคเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่ามีต้นมะขามยักษ์เนี่ยฮะสองร้อยเมตรที่เราเดินเข้ามาจากถนนเมื่อกี้วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ที่เมื่อก่อนขุดกรุพระเยอะมากทุกคน เนี่ยสวยมากเราเข้าไปก่อนไหม นะฮะเข้าไปดูเดี๋ยวก่อนเอ่อไปนั่งทานอะไรเย็นๆนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเดินต่อไป คุ้มขุนแผนวัดแคไปดูต่อยักษ์มะขามยักษ์นะฮะมาหนึ่งกิโลนี้ฮะทุกคน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ คือสมัยก่อนคนจีนมาขุดนะฮะขุดป่าถางพงเจอพระอัญมณีเยอะเลยแล้วทีนี้ก็ เรื่องก็เลยถึงหูทางการก็เลยแบบมามาดูแล นะฮะของเยอะเลยฮะสมบัติล้ำค่าเนาะตั้งแต่สมัยไหนต่อสมัยไหนเป็น เพชรนินจินดาทองอย่างที่วัดราชบูรณะก็จะเป็นกลีบมะเฟืองเหมือนกับที่นี่เลยที่นี่ก็เป็นเจดีย์กลีบมะเฟืองเดี๋ยวเราไปดูกันนะเห็นแต่ไกลเมื่อกี้จากสะพานเฉลิมพระเกียรตินะฮะแม่น้ำป่าอ่าแม่น้ำท่าจีนนะฮะเราจะมองเห็นกลีบมะเฟือง เหมือนกันเลยกับที่วัดราชบูรณะที่เขาโจรไปปล้นไงไปปล้นเจอไปขุดเจอไปเผาไปไม่ใช่ไปเผาสิไปไปขุดเจอกรุพระเป็นแสนแสนองค์เลยแล้วก็ พบทองคำร้อยกิโลนะฮะ แต่ดีที่ว่าจับได้ทันนะฮะก็เลยยึดกลับเขาเป็นของหลวงนะฮะ เนี่ยฮะวัด พระศรีรัตนมหาธาตุ มีวิหารพระผงสุพรรณที่นี่ก็ขุดพบกรุพระเยอะมากเป็นเบญจภาคีที่ดังมากเลยนะฮะ เนี่ย มีกีบมะเฟืองเห็นหรือยังฮะทุกคน สวยงามมากเห็นไหมฮะ แต่ที่วัดราชบูรณะของอยุธยาน่ะก็จะสูงกว่านี้หน่อย นะฮะอันนี้คือทรงเดียวกันเลย เห็นไหมฮะทุกคน ตรงนี้จะเห็นเห็นไหมอุทยานมังกรมังกรตัวใหญ่ อุทยานมังกรศาลหลักเมืองใครจะมาดูเอ่อพิพิธภัณฑ์จีนโพ้นทะเล เนี่ยฮะ ก็เข้ามาได้เข้าฟรีนะฮะอุทยาน มังกรสวรรค์ฮะ ข้างหน้าจะมีรูปปั้นของท่านบรรหารยืนอยู่ด้วย ก็เดินไม่ไกลอ่ะพูดง่ายๆแต่เมื่อกี้เราข้ามฝั่งมาเพื่อจะเข้าซอยถนนสมภารคง นี่ฮะเห็นไหมฮะอุทยานมัดเอ่อมังกรสวรรค์ สวยงามจริงๆ อ่ะเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้เก็บไว้โพสต์นะฮะเดี๋ยวเราจะออกจากวัดเลี้ยวขวาอ่าเลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวซ้ายไปวัดแคได้เลยฮะ ประมาณกิโลเดียวเองนะฮะนี่คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุทางแล้วระหว่างทางก็จะมีวัดเยอะหาวัดพระลอยวัดพระนอนแล้วแต่ระยะทางแต่เราจะเอาเอาเฉพาะวัดแคเป็นหลักก่อนส่วนวัดพระลอยนะฮะ จะไปดูพระนอนก็มีพระนอนด้วยนะฮะก็จะมีวังมัจฉาด้วยทุกคน ก็ต้อง ดูตามแผนที่เมื่อกี้เนาะหลายวัดมากนะฮะทุกคน เดี๋ยวเรา เก็บบรรยากาศอีกนิดหนึ่งโอเคนะครับทุกคนฝากติดตามกันนะครับขอให้โชคดีสาธุครับ